กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟัง ที่เคารพผมทนายอุทัยนะครับ วันนี้ ทนายอุทัยจะพามาดู สวนของหนุ่มน้อยคนหนึ่งนะ รับรองสุดยอด เรามาดู <laughs> ผลผลิตก่อน ทำไมมันอลังการงานสร้างอย่างนี้เต็มไปหมดเลยนะครับ แบบสวยมากเลย เดี๋ยวเราไป หาเจ้าของสวนก่อน น่าจะอยู่ไกลอยู่ โอเคครับนี่ต้นนี้ก็น่าสนใจนะก็เรียกอะไรเนี่ย
ต้นคริสต์มาส
นี่เหรอ
ต้นสน
ก็อยากได้นะ
ไม่ต้องอยากไม่ต้องอยากได้หรอกไป
ขโมยดีไหม วันนี้เรามาพบกับเจ้าของสวนนะครับ ไอ สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ แนะนำตัวกับท่านผู้ชมหน่อยแป๊บหนึ่ง
ครับสวัสดีครับ ผม ตักสุนทรนะครับเนาะ
สุนทรอยู่บ้านยังครับนี่
อันนี้บ้านม่วงครับบ้านม่วงกระบินครับผม
บ้านม่วงตำบลกระบินเนาะ
ครับผม
อำเภอกุดข้าวปุ้นนี่เนาะอ๋อ
อำเภอกุดกระปุ่นครับผม ครับ
ผ้าเบิงสวนเนี่ยนิดนึง
ได้ครับผมได้ครับ หยิบน้ำก่อน
โซน ต่างๆ
นี่ต้นอะไรคะ
อันนี้จะเป็นหวายครับผมหวายขม
ไว้ขมนี่เฮา
หวายขม
ตัดหน่อบ่ขายเวลามันขึ้นมา
แม่นครับผมตัดนอแต่ว่าตอนนี้ก็ยังตัดบ่ทันได้ยังน้อยอยู่แต่ม้วนตัดได้ก็จะอยู่พุ่นครับว่าตัดหลายรอบแล้ว
อ๋อ อ๋อเหรอ
อ๋อ
ครับผม
ไปดูหวาย
อายุหวายตอนนี้เท่าใดคะนี่
อันนี้หวายอยู่ประมาณปีกว่าครับ
เราอายุเพิ่นโดนปานใดจ๊ะจึงจะสามารถตัดได้
อืม
ก็2 ปี 2 ปีกว่าก็ตัดได้แล้วครับผม
ไปค่ะเราไปดูกัน
ตัวนี้ก็ตัดไปเทื่อนึงแล้ว
แล้วหน่อมันสิจั่งใดครับ
นี่ครับเดี๋ยวก็ขึ้นมาเนี่ยเขาจะเอาโซนนี้ครับ นี่ โซนนี้ นี่ข้างล่างนี่ตัดตัวนี้ออกปุ๊บเขาก็เอาแล้วก็มันจะแตกยอดขึ้นมาใหม่
อ๋อ
นี่มันยอดใหม่มันจะแตกขึ้นมานี่
อ๋อเขาตัดไปเลยแม่นบ่ต้นนี้
ครับผม
แล้ว
แล้วก็เหลือใบข้างล่างนี่ไว้
เราสามารถขยายพันธุ์เองได้บ่จ๊ะ
ตัวนี้นี่ได้ครับผม
ยัง ยังใช่ไหมตอนนี้สวนเรายังไม่ได้ขยาย
ยังไม่
มัน
พันธุ์อ๋อ
ขยาย
มีลูกออกมาไหมหมายความ
อ๋อค่ะ
มี
ว่ามันมีหน่ออื่นไหม
มีครับ
ไปค่ะเราไปดูกัน
ครับ
โอ้หวายเยอะนะครับ
ครับเดี๋ยวปลูกโซนฝุ่นกับปลูก
ส่วนนี้หวายเยอะ
นี่จะตัดออกไปแล้วนี่คือโป้งไม้แล้วนี่
โอ้
นี่เขาจะตัดช่วงนี้นี่กับมันใหญ่ขึ้นมาเขาตัดได้เลยนี่
นี่ค่ะ
นี่แล้วเขาก็เลาะน้ำออก
ส่วนนี้คือส่วนเราจะเอาไปนำส่งตลาดแม่นบ่
อ๋อ
แมนครับผมนี่ส่วน
คะอ๋อ
อืมนี่มีหน่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ย
แล้วก็ ครับผมนี่มีนอครับ
นี่สองหน่อแล้วนี่
ครับ นี่สามารถแตกนะ
โอ้ เวลาไปขายจั่งใดครับมัน
ขายก็ สาม หาหนอ50 บาทครับผม
โอ้โฮ
หนอละ10 บาท
ถึงนอละ10 บาทเนาะโอ้ใช่ใช่
ครับ อันนี้ก็ตัดไปรอบนึงแหละ
เหรอทีนี้ก็ตัดไปแล้ว
นี่ตัดไปแล้วนี่แตกไหมล่ะนี่ อันนี้จะตัด
อืม
มันนี่จะตัดออกไปแล้ว
อันนี้ส่ำนี้ตัดได้ยังคะ
ได้แล้วครับผมได้
อันนี้คือตัดได้แล้วนะคะ
แล้ว
นี่อายุประมาณนี้
แต่ว่าแบบเขาซื้อมาตั้งนั้นคือกันบ่
เหมือนกันเหมือนกันค่ะ
เหรออืม
ใช่
หวายมันจะมีสองประเภทมันจะมีหวายเคี้ยกับหวายขมหวายกินเนี่ย
อ๋อไวขม
นี่ครับตัวนี้ตัดไปตะโดนแล้วนี่แตกไหมขึ้นแล้ว
ตัวนี้
อันนี้ก็สามารถตัดได้เลยนี่ตัดตะพีเลยนี่ตัดช่วงนี้ก็มาเอาเลาะเอาได้ช่วงเมื่อเลยนี่ช่วง
โอ้ย โอ
อื้ ม
อันนี้หมากก็จะกินได้
ตัวนี้ ได้ผลแล้วนะคะ FC
ได้ผล
คงไม่ได้เอาไว้ทำพันธุ์นะคะ FC
ว่า
ถ้าดูพื้นที่เนาะพื้นที่น้องเขานี่จะใช้ประโยชน์ได้ดีมากเลยที่อยู่ติดถนน
ครับ
ก็จะเป็นพวก ไอ้นี่มะม่วงนี่อีกนะไอ้ มะกอนี่อีกหน่อยก็ออกลูกแล้วเนาะ
ครับผมครับ
FC ดูการจัดสวนนะคะ
แต่
แบบลงตัวมาก จะมีทั้งพืชกินผลแล้วก็นี่กินผักเป็นผักแพรวนะคะ พืชกินใบ
ผักแพรวอ่ะผักแพรวจะ
แล้วก็จัดด้วยดอกไม้
แก้ว
ดอกไม้ดาวเรืองก็สามารถขายได้นะคะ FC ก็จะมีฟักทองทุกอย่างผสมผสานกันหมดเลย
ดาวเรืองขายไปหลายรอบเลย
โอ้ดาวเรืองขายไปได้หลายรอบ
หลายรอบ
ครับผม
แล้ว
แล้วนะคะ FC
ดอกไม้นี่ขาย
ดู
ดาวกระจายบานไม่รู้โรย
หลายรอบแล้ว
มีทุกอย่างนะคะ
ขายนี่ได้แน่นอน
อืมหวายนี่สบายเนาะ
นี่ครับ แม่นครับ
เขาปลูกเยอะมากเลยนะครับหวาย
ไว้นี่บ่มีศัตรูพืชแม่นบ่จ๊ะ
บ่ครับบ่มีเลย
โอ้
ไม่มีเลย
เราวิธี
ดู
หวายมันมีหนามเนาะมันมี
เยอะอยู่
ครับผม
เทคนิคการจัดการมันจั่งใดจ๊ะ อันนี้ถามเพื่อเป็นความรู้อยากรู้เองซื่อๆ
ก็ อ๋อ
เลาะหนามก่อนบ่หรือตัดมาค่อยเลาะ
วิธีเราตัดนี่มันมีเครื่องมือบ่คะ
อ๋อก็ บ่ครับก็ใช้มีดธรรมดาเราก็
อะเชย
เซาะเชาะเชาะเชาะไปแล้วก็ตัดแล้วก็มาเลาะหนามออก
อ๋อ
แล้วก็ตัดปลายออก
อืมอื
อ๋อ
แล้วก็
ม
ค่ะ
เวลาเราสิกินเราก็ต้องไปเลาะออกอีกเราจะกินทั้งใน
อื
อ๋อ
ม มะขามหวานก็มี
ครับผม
ทุกอย่างเลยนะครับเนี่ยมะขามหวานจะเกิดแล้วนั่น
ส่วนผสม
ขยันมากเลยนะ FC ถ้าดูอายุน้องเท่านี้แล้วการปลูกพืชปลูกผักและการจินตนาการสวนนี่ถือว่าสุดยอดนะคะ
สวนผสม อีกหน่อยทุเรียนโตขึ้นนี่ก็สบายแล้วนี่
ครับ
เพียงแต่ว่าทุเรียนนี่ก็ต้องเรียนรู้อีกเพราะว่า ยังไงถ้าใช้สูตร คุณลุงเนาะคุณตาสิ
พ่อใหญ่ตะพ่อใหญ่ตะ
พ่อใหญ่ตานี่ก็ มันปลูกง่าย คือก็คือ
เดี๋ยวน้องก็ทำเชื่อเถอะ
เดี๋ยวน้องก็ดูวิดีโอ
ใช่
ก็
ของเราด้วย
ตอนนี้ก็ศึกษาหาวิธีหลายๆวิธีครับนี่คือรายได้หลัก
จ้ะ
มาดูรายได้หลักเอ้าทำไมมันเหี่ยวอย่างนี้ล่ะตัวนี้
อันนี้เพิ่งเอาลงใหม่
เหรอ
แตกยอด
อ่ะเข้าไปถ่ายเอ้าทำไมมันเหม็นนิดนึง
ปลาแล้วน้องขึ้นปลา
มันจะมีปลาตายครับเพราะว่า
อ๋อ
เอา
เอาไปปล่อยหรือเปล่า
ปลาขึ้นมานี่แล้วมาปล่อยปลาหน่อยมาปล่อยลงนี่มันนอก
อืม
อย่างจะปลาใหญ่แต่ย่างอยู่
คือปลาหน่อยนี่เฮาก็ขายไปเฮาก็บ่ทันขายบ่เฮาขายแต่เฉพาะตัวใหญ่บ่
ก็ คัดครับคัดใส่
อ๋อคัดไซส์
อันนี้ที่น้องเลี้ยงนี่คือปลานิลบ่คะ
ครับผม
ไปดูน้องดูไอ้นี่กัน FC นี่คือสระ
อันนี้จะเป็น ผักปลาน้อย
อันนี้เลี้ยงอนุบาลปลาเล็กนะคะ
อ๋อไม่ใช่อนุบาลบอกเขาเข้าขึ้นมาเขาคัดไซส์เขาจะเอาไว้นี่ก่อน แล้วก็ เอาขึ้นไม้หมดก่อน ตัวใหญ่ก็เอาไปขายค่อยปล่อยออกประมาณนั้น
โอ้ คือหลายแท้
เยอะ
หลายครับ
ป๊า
มากเลย
บ่อนี่จะ
ด
2,000ครับ
นี่บ่อนี้ 2,000ตัวดู
โอ้
แต่ว่า
อันนี้ขาย เราขายไปขายตลาดเองเลยบ่คะ
บ่ครับแบบเพิ่น
มี มารับเรา
คนสั่งบ่
โพสต์ลงในกลุ่มกุดข้าวปุ้นแล้วเพิ่นก็สั่ง้ก็ไปส่ง
โอ โอ
ส่งทุกวันครับผม
้
ก็คือ ส่งแต่ไม่ได้ไปนั่งขาย
ครับผม
อันนี้คือเราให้อาหารจั่งใดคะนี่
อุ้ยมันมาแล้ว
ก็ให้ตอนแลงเที่ยเดียวครับผมแล้วก็
มันมาแล้วมันมาแล้ว
อันโชว์ให้ FC เบิ่งจักหน่อยได้บ่จ้า เนี่ยอยากเห็นเลยเนี่ย
โอ้ยเพิ่นให้แรงกว่านี้เธอต้องอยู่แรง
จริงเหรอ
ก็อ๋อได้ครับ
กว่านี้
ว่าเวลานี่แหละให้อาหาร
เอามาโชว์ให้
อ๋อ
เวลานี้จะเป็นเวลา
FC ดูหน่อย
เอามาวานใน
ให้อาหาร
นะคะ
ครับผมครับ
นิดนึงป่ะ
จ้ะๆ
เอาสต็อปไปกัน
อาจจะให้ตอนแลงอันนี้จะเป็นอาหารเม็ดกลางปลาดุกกลาง
อืม
ผมจะบ่ได้ให้หัวอาหารปลากินพืช
อ้าวทำไมล่ะ
เพราะว่าหัวอาหารปลาดุกนี่มันจะโปรตีนสูง
โปรตีนสูงกว่าเนาะ
อืม
แล้วก็ตอนเช้าผมก็เสริมแหนแดง แล้วก็ตัดหญ้าเอาลงให้มันนำแหน่
อืม แหนแดงก็เฮ็ดอยู่ในสวนเฮานี่แม่นบ่ครับ
ครับผมอยู่คลองหน่อยทั้งพุ่น
มีปลาดุกด้วยนะ FC
อ๋อมีคลองที่เลี้ยงแหนแดงด้วยนะครับ
มีเจ้าหนวดด้วย
มีปลาดุกนา ปลาดุกนาเขามาอยู่
ปลาดุกนาแอบมาอยู่ด้วยนะคะ
ครับตัวใหญ่ครับส่ำแขนเลยล่ะ
ป๊าดโถเจ้า
ตัวซุ่มตัวซุ่ม
มาหาลี้ด้วยนี่มาลี้
มันจะเป็นเวลากินอาหาร
ตัวนี้ลึกประมาณเท่าใดครับนี่
อันไหนก็ครับ
ลึกประมาณเท่าใดครับหนองนี่
ตัวนี้ก็ประมาณเมตรหนึ่งครับผม
เมตรหนึ่งเนาะโอ้กำลังเลี้ยงดีบ่ซ้ำนี่
ครับ ครับผม ใหญ่พร้อมนะ
อืมใหญ่ไว
เพิ่นบ่จำเป็นต้องมัก เพิ่นบ่มักน้ำลึกปานใด
อืม
อายุของปลาอยู่ในสระนี่เท่าใดล่ะคะนี่
อันนี้4 เดือน4 เดือนกว่าครับผม
ประมาณจักเดือนขาย
อีกโดนบ่คะเราจะขาย
ตอนนี้ผมก็จับขายได้แล้วเพราะว่าได้ใส่4ตัวโลแล้ว
อ๋ออันนี้ 4ตัวโล
โอ้สี่ตัวโลนี่โอเคเลย
ครับผม
อ๋อ
โอ้ก็กำลังย่างดี
แล้วก็ เมื่อกี้ผมไปส่งน่ะจะเป็นไซส์ใหญ่ละจะเป็นไซส์8ขีดถึง5ขีดถึง8ขีดแล้วผมไปส่งเมื่อกี้
ค่ะ
เพราะว่าจะเอาขึ้นจากทางนี้
อ๋อ อืม
4 ตัวโลเราขายโลเท่าใดคะ
โลละ65 บาทครับผม
65 บาทนะคะ FC ปากโอ
อืมก็ไม่แพงเลยอุ้ยปลาดุกเยอะมากเลยนี่ปลาดุกนานะครับ
้
มีทับทิมนำ
อืม
เอาขึ้นแต่ละบ่อนี่คือ เป็นตันเลยบ่คะ ถึงไหม
ก็ยังบ่ทันถึงครับว่า
ค่ะ
แต่ว่าบ่อนี้น่าจะถึงอยู่
จ้ะ
อันนี้บ่อนี้น่าจะถึง
โอ้
FC ก็คูณเอาเลยนะคะ
ดู ยาวจากนู่นถึงนู่นเลยนะครับ
ระยะเวลาการเลี้ยงก็คือประมาณ4เดือนโดยประมาณแม่นบ่คะ
ครับแต่ว่า 4 เดือน4 เดือนกว่า5เดือนประมาณนี้ครับ
เราก็สามารถเก็บผลผลิตเพิ่นได้
อืม
แม่นครับก็ขายเรื่อยๆ
แล้ว เวียนๆไปเรื่อยๆ
ครับผมขายไปเรื่อยๆแล้วก็เรา
ค่ะ
คือ
ก็เอาปลาใหม่ลงนำเรื่อย
อ๋อ
อ๋อผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปไม่ต้องตากบ่อบ่
ทีนี้การ อืม
บ่ครับผมบ่ได้ตากเลย ผมจะมีสารที่ปรับปรุงน้ำเป็นสารไอ้
<laughs>
ค่ะ
สมุนไพรปรับปรุงน้ำ
อืม คือว่าไอ้ลูกค้ารัดตัวเนาะ
ครับ
น้ำเราก็บ่ได้เน่าเสียเนาะ
ลูกค้ามาเยอะ
บ่ครับบ่เน่าเลย เพราะว่าผมจะเปิด
ดู FC
นี่ดู
น้ำลงตลอด
คันคูระหว่างสองหนองนี่ก็ไม่กว้างนะแต่ปลูกมะม่วงได้เป็นแถวเลยต่อ
ครับ
FC ดูนะคะการผสมผสาน
ไปมะม่วงนี่ แบบสวยเลย
อันนี้เก็บผลนั้นไปหมดแล้ว
ฝั่งนี้เอาไปขายแล้ว
ครับผม ตัวนี้จะเป็นไส้
ก็เขาทำเป็นล็อกด้วยนะครับ
ครับอันนี้จะลงได้ล็อกละ500ตัวครับผมนี่
ล็อกละ500ตัวก็ได้ 1,500เนาะ
ครับผม 1,500ตัวนี้จะปลาใส่ไง2
อ๋อ 1,500
ตัวโลถึง
อืม
2 ตัวโลกว่า
สองโตสองโตโลกว่านี่เขาท่าได้เนาะ
อืม ประมาณ6 ขีดเนาะ6 ขีด7 ขีด
ครับผม6 ขีด8
ดูนะคะ
6 ถึง 8 ขีด
นี่คือน้องก็ใส่มะม่วงไว้ แล้วก็เสริมหวายไปด้วยนะคะ
เออหวายก็มีบ่ข้างใน
คือพื้นที่ทุกพื้นที่นี่คือใช้ประโยชน์
จัดพื้นที่ได้ดีนะครับ เพราะว่า มันปลูกพืชลักษณะยืนต้นไว้ด้วยเนาะ มะม่วงนี่เราก็เก็บผลผลิตได้ตลอดได้นี่ถ้ามันได้อายุมัน หวายก็โอเค
ตอนแรกๆกับย่างหดสวนให้อาหารปลาไป ตอนเช้าส่งปลา หารายได้
มีรายได้ทุกมื้อเลยแม่นบ่คะ
ทุกมื้อครับผมทุกมื้อ
คือถ้าเขาสั่งมาเขาก็บอกว่าเดี๋ยวมื้อเช้าไปส่งเด้ออย่างนั้นว่ะ
ครับผมจะออกส่งรอบบ่าย
อ๋อรอบบ่าย
ก็คือรับออเดอร์ไว้แล้วก็รอบบ่ายก็ออกส่ง
อ๋อพอตอนเช้าเขาต้องเก็บมันเข้าไปหั่นก่อน
ครับผมกลับมาก็มาหดสวนให้อาหารปลา
อืม
ตรงนั้นเห็นปลูกบัวนี่เราสามารถเลี้ยงปลาได้บ่จ๊ะ
ตอนนั้นหนองนั่นจะยังบ่ทันลงครับเพราะว่าหนองยังหัวอยู่ยังบ่ทันได้อุดเพราะว่าน้ำบ่อยู่
อ๋อ
ตอนนั้นเลี้ยงหยังตอนนี้ เลี้ยงหอยบ่
ตอนนั้นตรงนั้นจะมีหอยเชอรี่สีทองกับมีกุหลาบปลูกบัวไว้กินหมาก
อ๋อค่ะ FC ตรงนั้นก็คือน้องยังทำบ่อไม่
นี่ มีหนองนี่เรียงกันสามหนองนะข้างล่างอีกสามบ่
เสร็จ
ซีครับผม
ข้างล่างอีกสี่
ซีครับ
อ๋อเป็นหนองเล็กเดี๋ยวเราไปดูข้างล่างด้วยนะ
ไปค่ะ FC
เราเดินเวียนไปฝั่งโน้นดีกว่า ไปดูน้องเขาทำอะไรตรงนี้ เพราะอันตราย
โอเค
แต่ว่าอาจจะบ่สวย <laughs> ลมพัด
ตัวนี้คือเวลาเขาเอาน้ำใส่สูงกว่านี้แล้วเขาปล่อยแหนแดงบ่
ครับผมจะเอา ขี้งัวใส่แล้วก็เอาแหนแดงลงอันนี้ผมเตรียมบ่อแล้วผมจะ
อืม
บ่อเลี้ยงแหน
เอา
คือ
แดง
ช่วงนี้ได้ส่งแหนแดงบ่หรือว่าเอาให้ปลาเขากินอย่างเดียว
บ่ครับผม ให้ปลาอย่างเดียวครับ
อ๋อ
อันนี้คือให้ไปหมดแล้วแล้วมัน กำลังสิเอาลงใหม่
อ๋อกำลังเตรียมน้ำใหม่เนาะ
ครับผมท้องหน่อยเลี้ยงเผา
อันนี้ FC ดู นี่คือต้นผักพายเนาะ
ครับ
บ้านเราเรียกผักพาย อันนี้ปลูกไว้กินในครัวเรือนบ่คะ
ครับผมครับ
ไผซื้อก็ขาย
ครับผม
ตัว คลองไอ้ไส้ไก่ดี มันดีเนาะมันทำให้ข้างๆมันชุ่มไปหมดเลย
ชุ่มชื้น
เนี่ยดูต้นอินทผลัมนะครับ
มีลูกนะ FC
อาจจะ ฉีกกันนิดนึง
มีออนตอนออกมาด้วย
แต่ว่าก็ <laughs> แสดงว่าตัวนี้นี่ไม่ได้ผสมพันธุ์นะเนี่ยดู <laughs> ไม่ได้ผสม
ของไส้ไก่
คือไม่ได้เอาตัวผู้มาผสม ก็ปล่อยไปก่อน
มันก็จะมีหอยเชอรี่
อันนี้มีหอยเชอรี่สีทองนะคะ
สีทอง
หอยเชอรี่สีทองเอาไปทำอะไร
แล้วก็ มีแหนแดงด้วยค่ะ FC
เดี๋ยวเอาไปทำอะไรหอยเชอรี่นี่
ก็เอาไว้กินไง
กินยามอยากก็เอามากิน
อ๋อ
หน่อย
อู้เยอะมากเลยนี่
ครับ
เชอรี่สีทองเยอะมากเลย
FC ดูนะคะ
นี่
หลังบ้านจะจกมาให้เบิ่ง
เอ้ยจังหวะตกน้ำ
นี่ค่ะ ดู หน้าตาน้องจะเป็นแบบนี้นะคะสีทอง
ก็คือเขาใช้ กินในครอบครัวเนาะ
ครับผม
ใช่
ถ้าเยอะก็ขายได้อยู่หรอกเนื่อนดูไอ้ไข่มันเนาะ
นี่เห็นไหม ไข่ แล้วนี่น้องลอยต้องป้องแป้งแป้งอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะ
โอ้เยอะมากเลย
ไป เราไปสระล่างกัน FC
นี่ทางนี้ก็เป็นสวนมะพร้าวสูตรเดียวกันกับเกษตรบอกเลยให้ปลูกทีๆเอาไว้
ปลูกทุกอย่าง <laughs>
ปลูกทีไว้เลยเขาบอกเพราะว่ามันไม่มีกิ่งเขาบอก
ทุเรียนปลูกใหม่4 ไร่ อันนี้ก็เตรียมบ่อไว้ค่ะลงปลานิลให้กัน
พวกนี้ก็จะลงปลานิลด้วยเนาะปลานิลนี่กำไรด้วยตอนนี้ เรารู้วิธีเลี้ยงปลานิลแล้วทีนี้
ครับผมลองผิดลองถูกมาแหละ
นี่ดอกไม้ก็มี
ดอกอะไรสวยจัง
ไม่รู้สิดู มะพร้าวจะเป็นแนวตามคลองไส้ไก่ไปเลยนะครับสลับกับหวาย สวนนี้จะเยอะ เยอะมากพอสมควรเนาะ
แม่นครับเพราะว่า
มีทุกที่เลย
แถวนี้ตัดแล้วตัดไป
อ๋อ
ขายตัดไปกินแหละ มันก็เลยยังบ่ทันได้ใหญ่
มันใช้ประโยชน์ได้ดีเนาะหวายเนาะ แล้วก็
อืม
ตัวนี้นี่ ถ้าลงปลานิลได้เยอะเหมือนกันเนาะ
ครับผม
มีข้างล่างนี่กี่น้องหนึ่งสองสามสี่สี่น้อง
สี่น้อง้
โอ
บรรยากาศสวยมากเลยนะครับดูทางนู้น
สวนดอกไม้
ตอนนี้ดีได้นี่ไหมได้เลี้ยงหรือยังตัวนี้
ยังครับยัง ตอนนี้ยังบ่ทันได้
มันใหม่บ่
ครับผมยังใหม่อยู่
โอ้ไม่มาปีนี้ยังไม่ได้ปล่อยเลย
ยังครับยังบ่ทันได้ปล่อยหยังเลย
ขาดน้ำบ่ที่จังเห็นน้ำแห้งอยู่หรือเขา บ่สะดวกอีกตอนที่ขยายไป
ตอนเพราะว่า ต้องอยากลองผิดลองถูกอยู่พุ่นก่อน
อ๋ออยากสรุปให้ได้จากสามน้องใหญ่ก่อน
ครับผมคันเฮ็ดอยู่พุ่นได้แล้วโอเคเฮาก็จังค่อยมาขยายลงอยู่พี่
แต่ว่าตัวนี้นี่อาจจะลำบากนึงเพราะว่า ผมคิดว่ามีปลาขอดิ
ครับผมมีป่าธรรมชาติมาแหละแล้วก่อนสิเอาลงนี่กำจัดปลาคอออกให้ก่อน
ปลาธรรมชาตินี่น่าจะเยอะนะครับเพราะว่ามันใกล้ๆทุ่งนาเนาะ
อ่า
โอ้ดูดอกกระเจียวด้วย
ดอกกระเจียว FC
ครับมีดอก
สวยมากเลยสวนนี้นี่มีหลากหลายมากเป็น
โซนนี้จะเป็นโซนป่า จะเฮ็ดคล้ายๆป่า
ทั้ง ที่พักผ่อนด้วยนะทั้งที่หาเงินด้วย
ครับ
พื้นที่ ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะกี่ไร่ครับเนี่ย 4 ไร่ครับ 4 ไร่แบบสวยเลยนะครับนี่ลงมาจนถึงนี่ก็จะมีไผ่นะครับ เป็นโซนหนึ่งแล้วก็นี่ดอกกระจงกระเจียวมี
นี่จะเป็นหวาย
หวายนี่จะมีตลอดนะ <laughs> ดูจดถนนเลยนะครับที่เขาสวยมากเลยถนนเหมือนกับล้อมรอบเลย
อะโวคาโดแล้วก็กระท้อนนะคะ FC
ที่นาเราหรือที่นาลุง
ของเพิ่นครับ ของเฮาจะบ่มีหน้าแล้ว
<laughs> ของเราทำนาไม่ได้นะ
ครับผม แต่ก่อนเป็นพื้นนาเก่า
แต่ก่อนก็เป็นที่นาแต่ถ้าแล้วเป็นยังไงมายังไงถึงได้ทำแบบนี้ครับ
ครับผม
ที่นามันเป็นยังไง มันกำไรหรือไม่กำไร
ก็มันเฮ็ดข้าวบ่ค่อยได้ <laughs> หนักไปค่าปุ๋ยโพด <laughs> ก็เลยตัดสินใจ
อ๋อ ก็คือทำแล้วมันก็ไม่ได้กำไรเนาะ
ครับผมก็เลยตัดสินใจศึกษาเบิ่งเลี้ยงปลา ศึกษาปลูกต้นไม้เบิ่งลองผิดลองถูก
ก็อาจจะต้องลองอีกนิดหน่อยเนาะเพราะว่าพื้นที่อาจจะถ้ามันลึกเกิน
ครับผม
มันคือมันสูงไม่พอเนาะ แล้วก็ปล่อยน้ำขังเนี่ยอาจจะตายได้เนาะเพราะว่าบริเวณที่เลยสระมานี่อาจจะอยู่แถวนี้ ถ้าทำเป็นหลังเก่าตลอดนี่มันแล้วก็ระบายน้ำออกน่าจะดีกว่าเนาะ
แต่ตรงนี้ก็มีท่อระบายออกไป
เรามาดูแล้วนี่สวนน้องเขาสวยมากนะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังมีรายได้จากการเลี้ยงปลา แล้วก็รายได้อื่นก็มีเยอะนะ เพราะว่าโดยเฉพาะที่เราสังเกตดูก็คือหวายจะเยอะมาก แล้วก็ราคาไม่ใช่แพงเท่าไหร่เนาะอันละ 10 นี้ไม่ได้แพงเนาะ
ไม่แพงไม่แพงไม่แพงใช่ค่ะ ถ้าหากว่า
นี่ <laughs> หลังบ้านอยากกินนะ
<chuckles>
แล้วถ้าเผื่อเนาะเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในกลุ่มกุดข้าวปุ้นกับเขา
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
เราก็จะไม่รู้ว่าเขาขายปลาขายหวายตอนไหนเนาะ
เผื่อหากว่า FC พี่ๆที่ดูอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงสนใจอยากจะสั่งจองหวายหรือว่าปลานะคะ
ปลาก็ ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0
น้อง
094-061-1579 น้องตั๊กครับผม
น้องตั๊กนะคะ
ครับผม
น้องตากศูนย์ก็เอาอีกที
FC จ๋า
094-061-1579 ครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวใส่ไว้ให้ในคลิปนะคะ
โอเคนะ
FC ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณน้องมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมด้านดูหวายกำลังขึ้นเหรอนั่นหวายหรืออะไร
ครับผมอันนี้ปลูกลงไม้ลงไม้